แสงนะครับที่เวลาเร่งเครื่องเต็มที่นะครับเป็นสีแดงวิ่งนะครับเหมือนวาร์ปใน อวกาศเลยนะครับ
เนี่ยตอนแรกเนี่ยเขายังนึกว่า
นะครับ
เจ็ดร้อย โลเนี่ยเอาอยู่ไปกลับไม่ต้องเติม พอหวดกันจริงๆเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบโล เพราะมันขับสนุกมันกดมันมันก็เลยเนี่ย
ใช่
range ระยะทางก็หายไป
อ่ะ
อันเนี้ยตอนแรกๆก็ตกใจเหมือนกัน เอ้ยรถเป็นอะไรทำไมแป้นเบรกมันยุบลงไป พี่เห็นทริปนี้พี่ก็
พี่อมว่าไง
กลัวอะไรก็ชาร์จ
เตรียมหมอนมาแล้วนี่
ชาร์จไปก็นอนในรถไป จะกลัวอะไร
เอ อ
อ่ะเนี่ยแหละครับนี่คือจุดเขาเรียกข้อด้อยนะเป็นข้อจำกัดของรถไฟฟ้า
อืม
ที่วันนี้ก็ต้องปรับตัวกันไป
เอาครับตอนนี้เราอยู่กันที่โหมดสาทรนะครับวันนี้เราจะไปทดลองขับจริงกับเจ้า
ใช่แล้วครับ
Mercedes EQS ห้าร้อย ใช่ไหมประกอบในประเทศนะครับ
ใช่ ก็ทั้งหมดมี หก คันครับพี่แมน
หกคัน
ของเรานี่ครับเป็นสีเงิน
ของเราสีเงิน
เอกคิดว่า
เพิ่งเคยเห็นนะ
สีเนี้ยจะเป็นสีที่คนไทยน่าจะซื้อเยอะ
อ่า
อ่า
สีมาตรฐานเขา
สีมาตรฐานใช่ครับ
สีพิมพ์นิยมนะครับซึ่งสีอื่นก็มีสีดำ
ครับผม สีดำอันนี้เราคุ้นเคย
อ่าแล้วก็สีขาว
และมี สีขาวคันนี้เป็นของที่พี่เตอร์จะไปรีวิว
นะครับ เราได้เห็นกันใน Motor Expo ไปแล้ว
ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้เราจะไปที่ไหนกันนะเบ
วันนี้เราจะขับจากกรุงเทพนะครับ ไปจังหวัดชลบุรีนะครับเราจะไปอยู่ที่ชลบุรี
อ่า
เราจะวิ่งมอเตอร์เวย์ยาวๆกันไปครับ
พัทยา อ่า
ไปลองดูว่า <laughs> นี่แหละชาร์จครั้งหนึ่งจะเป็นยังไงในทริปนี้
ใช่
และเดี๋ยวกลางคืนเนี่ยแอบเห็นว่าทุกคนจะไปมีการชาร์จไฟกลับมาด้วยเราก็จะไปลองดูว่าการอัตราสิ้นเปลืองเป็นยังไงนะครับเพราะอันเนี้ยไม่ได้ในเมืองนะพี่
อ่าไปลองไปลอง ใช่ อ่า
อัตราตัวเลขไม่น่าจะสวยนะครับ เพราะว่าเราใช้มอเตอร์วิ่งยาวๆ
ใช่
แล้วคันนี้เป็นสองมอเตอร์แล้วนะครับอืม
อ่าขับเคลื่อนสี่ล้อ
ใช่
แรงม้าก็เต็มที่อ่ะ
โอ้โห
สี่ร้อยสี่สิบเก้า
สี่ร้อยอ่ะ สี่ร้อย ใช่ครับ
แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดเท่าไหร่
แปดร้อยยี่สิบแปด นิวตันเมตร
อ่า
อ่า
งั้นเดี๋ยวลองไปดูดิเพื่อนๆพร้อมกันหรือยัง
เป็นยังไงนะครับ
นะครับ พี่ไปจากพี่พีทีวี
เจ้าสีดำของ EQS ห้าร้อย
ดำ
คันนี้
ซึ่งคราวที่แล้วได้ลองขับอย่างสี่ห้าศูนย์
คือผมยังไม่มีโอกาสได้ขับสี่ห้าสิบ
อ๋อยัง
เลยพี่ แต่ว่าได้ยินว่าความแตกต่างของ สี่ห้าสิบ กับ ห้าร้อย เนี่ยค่อนข้างมากนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงม้าแรงบิด แล้วก็ในระยะทางเนี่ยอาจจะลดลงมานิดหน่อยเพราะว่าความแรงมันเพิ่มขึ้น
อ่าความแรง
สิ่งที่น่าสนใจก็คือการใส่เข้ามาของระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ
อ่า
ระดับ S-Class ที่อยู่ใน Electric Car คันนี้ผมว่าน่าสนใจ
อ่า นะฮะเป็นไงเป๋
ครับ โอเคมากเลยครับพี่ รถ
แรงไหมแรงไหม
ก็ก็รถไฟฟ้านะพี่แม่นะ มันก็อัตราเร่งอะไรอย่างเงี้ยมันทันใจแล้วอย่างที่คิดไว้
อ่า
แต่ที่ประทับใจที่สุดคือเรื่องช่วงล่างพี่
อ่าเป็นไง
เนี่ยเราวิ่งบนพื้นปูนนะ
อ่า
แล้วรอยต่อถนนที่เราวิ่งกันอยู่เนี่ยร้อยยี่สิบอ่ะ มันแทบจะแบบ
แทบไม่รู้สึก
ใช่ มันถ้าเป็นรถคันอื่น
ถ้ารถธรรมดาเป็นไง
โอ้ เราต้องรู้ละ ตึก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 ผ่านตามรอยต่อเนี่ย
ตึ้งตึ้งตึ้งตลอด
เราจะต้องได้ยิน
เออ
แต่ว่าเสียงลมใน ร้อยยี่สิบ เนี้ยเก็บได้ดีมากเลยพี่ไม่แทบจะแบบเนี่ยคุยกันแบบได้ยิน
ใช่
อาจจะมีเสียงยางด้านล่างพื้นผิวเข้ามามากสักหน่อย
อ่า
ได้ยินบ้างสักหน่อย
ใช่
แต่ถ้าเราเจอทางลาดยางดีๆนี่เงียบกริบ
อ่า อ่า
นะครับ แต่อีกอันนึงตอนนี้ครับพี่แมน นวดอยู่ครับ
นวดอยู่สบาย นี่นี่เบาะนวดนะครับ
เบาะนวดนี่
เปิดเบาะนวด
นี่นะครับ
มีเฉพาะด้านหน้านะครับ ด้านหลังไม่มี
โอ้โห คนหลังนี่อดไป
คนหลังนี่เซ็งเหมือนกันนะครับ นี่ก็ทำมายอดเยี่ยมนะครับ นี่เรามาดู detail ด้านล่างนะครับ มีที่วางของอีกนะครับ เป็นถาดเลยนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี สองจุดนะ แล้วก็ตัวเกะก็ เนี่ย ตัวนี้สามารถใส่ อ่า เขาเรียกว่าน้ำหอมได้นะครับ ตัวนี้นะ น้ำหอมพิเศษอยู่นะ จอก็แน่นอน สิบเท่าไหร่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดจุดเจ็ด ครับ
อ่า
เนี่ยใหญ่
แล้วก็
เป็น โอ แอล อี ดี ด้วยนะพี่แมน
ใช่ ชัดแจ๋วเลยนะฮะ นี่ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นจอ สิบสองจุดสามห้า นะฮะ เป็นเสียง Burmester นะครับ ซึ่งมีซอฟต์แวร์ Dolby Atmos
Atmos
นะครับ ที่ตอนเนี้ยถ้าเป็น Apple Music อ่ะ ถ้ามันรองรับ Dolby Atmos นะ
ครับ
ใช้ได้เลย
โอ้โห
ตอนนี้เขาร่วมกับ Apple Music ด้วย
อ่าฮะ
นะครับ สามารถเปิดแอปนั้นแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ เสียงมันก็จะ โอ้โห เรียกว่าเสมือนจริง อยู่รอบตัวเราเลยนะฮะ ซึ่งตอนแรกพี่ก็งงไงว่า เฮ้ย ทำไมลำโพง Burmester เนี่ย มันไปอยู่ตรงนี้ มันชิ่งออก เราก็งงไง อ๋อ เขาบอกว่าเพื่อการชิ่งไง ว่าให้มันล้อมรอบตัวเรานะครับ สร้างเสียงที่เหมือนเราอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆนะครับ ก็ถือว่าไฮเทคมากๆ และอีกจุดหนึ่งครับที่ขาดไม่ได้ครับ คือ wireless charge ครับ คือวางเข้าไปข้างในตรงนี้นะครับ ปั๊บมันก็จะชาร์จให้เรานะ ซึ่งก็มีให้หนึ่งจุดเท่านั้นนะครับ สำหรับที่วางแก้วตรงนี้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ เก็บอะ เก็บ อ๋อ นี่ เก็บ เก็บนี่ก่อน สามารถเก็บนี่ได้นะครับ ก็จะมีที่เพิ่มนะครับ แต่พอต้องการจะวางแก้วปั๊บก็กดปุ่มตรงนี้ปั๊บ มันก็จะพ้นออกมา วางแก้วได้ หรือรำคาญนะครับ ก็เอาออกเลย <laughs> เอาออกมาเลยก็ได้นะครับ ก็จะมีที่วางของเยอะขึ้นนะครับ อันนี้เป็นระบบเลนส์
Centering
ทีม lane centering นะครับซึ่งเนียนน่ะ
ด้วย
ยังไงอย่างเนียนน่ะ มันจะไม่แบบปึ้งไปปึ้งไปไปมาเนี่ย
เนี่ยดึงแซงเข้าไป รวดเร็วมา
อ่าแล้วเบรกอะเบรกเป็นไง
เบรกอะครับมันมีสองจังหวะครับพี่แมนก็คือจังหวะแรกเนี่ยถ้าเกิดเราตั้งโหมด
อ่า
Adaptive แบบนี้ไว้เนี่ยระบบเบรกอะจะเบรกลงไปแป้นเบรกจะลึกลงไปนะ
อ่า
อ่าถ้าเราตกใจอาจจะงงถ้าสมมติว่าเราเป็นคนเลียแป้นเบรกเลียแป้นเบรกไว้อยู่เนี่ยแล้วแป้นเบรกลงไปเองเนี่ยอย่าเพิ่งไปตกใจ
อ่า
รถมันจะเบรกลงไปให้น้ำหนักลงก่อนพี่
อืม
แล้วคราวนี้มันให้เรารู้สึกแล้วเราก็ค่อยเบรกตาม
อ๋อ
ใช่ไหมครับมันเหมือนเหมือนมันเหมือนว่าเนี่ยเราต้องต้องเบรกแล้วนะแต่ถ้าเรายังไม่เบรกอีกรถจะเบรกให้ครับ
อ๋อ
อ่าแต่ว่าแป้นเบรกอาจจะยุบ
อ่า
อันเนี้ยตอนแรกๆก็ตกใจเหมือนกันเอ้ยรถเป็นอะไรทำไมแป้นเบรกมันยุบลงไป
อ่า
นะครับก็คือรถอ่ะ มันมี action ใช่มันมีตัว
ช่วยเบรก
active ช่วยอยู่
อืม
อันนี้ก็ต้องเรียนรู้พี่แมนขนาดเราเรากระโดดขึ้นรถหลายๆคันบางทีเราก็ตกใจแกบางคันมันมีบางคันไม่มีเอ๊ะรถเป็นอะไรหรือเปล่าอ๋อจริงๆเป็นระบบของในตัว
อ่างงเหมือนกัน
อี คิว เขาอยู่แล้ว
อ่าถ้า Adaptive Cruise Control เนี่ย
ครับ
คือเราตั้งไว้ร้อยยี่สิบถูกไหม
ครับ
แล้ว รถข้างหน้ามันเบรกไง
อ่า
เอ้ยมันเสียวไงนะเพราะเอ้ยเราเราก็ด้วยสัญชาตญาณเราก็ต้องเบรกตามเนี่ยแต่รถมันยังไม่เบรกให้ไง
อ่าอ่าอ่า ครับครับ รถยังไม่เบรก
ก็เลยแบบเสียวไง
ก็ ขึ้นอยู่กับระยะครับพี่
ถ้าเราตั้ง
เราตั้งถ้าเราเราเรานั่นเราก็ตั้งไกลหน่อยใช่ไหมครับตั้งไกลแล้วก็คือจริงๆอ่ะถ้าเราขับเร็วๆอ่ะตั้งไกลไว้ดีกว่า
ตั้งระยะใกล้ อ่าตั้งไกลหน่อย อ่า
แต่ถ้าเราขับในเมืองเอกก็ตั้งใกล้
ใช่
นะครับเพราะว่าพอในเมืองเนี่ยถ้าตั้งไกลเนี่ย มันมันเป็นช่องว่างมากเลยพี่ช่องว่างมากแล้วเดี๋ยวคันหลังก็บอกเอ้าทำไมไม่ยอมเคลื่อนตัวสักทีทำไมเว้นระยะห่างเกินไป
อ่า ใช่
แต่ว่าอย่างเงี้ยอย่างเราวิ่งในทางมอเตอร์เวย์เงี้ยเราก็ตั้งไกลไว้ครับเนี่ยเราเซตได้ง่าย
อ่า
นะครับเราก็เซตแล้วห้าร้อยนี่ก็ตามคันหน้าไปในความเร็วที่เอตั้งไว้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบกิโลเมตร
อ่า อ่า
แล้วก็เหมือนเดิมครับคือระบบ Adaptive อะเราสามารถที่จะกดคันเร่งเร่งเครื่องได้ทุกครั้ง
อืม
นะครับถึงแม้เราจะตั้งหนึ่งร้อยสิบอะเราอยากจะเหยียบแซงขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบก็ทำได้ครับ
อ่า สำหรับรถคันนี้นะครับ พี่เอ๋ได้ลอง Paddle Shift ยัง
ได้ลองแล้วครับอย่างเมื่อคืนที่ได้ลองขับก็คือตัว
เป็นไงบ้าง
Paddle Shift ตัวนี้เองเนี่ยอ่ามันไม่ได้เป็นเหมือนกับรถน้ำมันนะต้องบอกแบบนี้นะครับมันคือการ
อ่า
regen อ่าอันนี้ต้องปรับความเข้าใจหลายๆอย่างคือถ้าลบนะครับอยู่ด้านลบเนี่ยมันจะทำให้ตัวรถเนี่ยมีการ
อ่า
generate ไฟมากขึ้นรถจะหน่วงมากขึ้นนะครับยิ่งกดมากอ่ะตอนนี้เอกกดนะครับตอนนี้คือมันจะใช้คำภาษาไทยว่าการคืนพลังงานระดับสูง
อ่า ใช่
นะครับ
อันนี้คือหน่วงสุด
ส่วน หน่วงสุด
ชาร์จมากสุด
ใช่ครับ แล้ว
แล้ว
ถ้าเป็นบวกครับก็คือการที่จะทำให้ไม่มีการคืนมันสามารถบอกว่าเนี่ยเซตสูงสุดคือไม่คืนพลังงานเลย
อ่า
คือปล่อยไปเลย
อันนี้ปล่อยฟรีปล่อยไหล
ใช่ใช่ครับ
ไม่ชาร์จกลับ
ใช่หรืออ่าโอเคตั้งมาคืนพลังงานปกติ
อ่า
อ่ามีให้มีทั้งหมดสามโหมดครับพี่มีระดับสูงแล้วก็ปกติแล้วก็ไม่มีเลย
สามโหมด สามระดับ
ใช่ครับสามระดับ
ว่าง่ายๆนะครับแต่เออมันก็เป็นประโยชน์นะ เวลาเราเหมือนเจนเกียร์เลยอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ใช่แต่ไม่พอพี่
เราปื๊ดอะไรเงี้ยนะ <laughs> อันนี้นักแข่ง
ไม่พอไม่พอ ไม่พอคือ
อันนี้นักแข่งแล้ว
คือ ประเด็นน่ะ ถ้าสมมติว่าในเมืองเนี่ยมันก็คงโอเคนะครับ การใช้ไอตัว
อ่า
regenerate แบบสูงสุด
อ่า
การคืนการคืนพลังงานสูงสุดเนี่ยมันได้ คือเราแทบจะใช้แบบเหมือนแบบขาเดียวเลยพี่แมน
one pedal
ใช่ ไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะครับอันเนี้ยเห็นผล
อ่า
แต่ถ้าวิ่งทางไกลด้วยความเร็วแบบนี้นะครับร้อยขึ้นไปเนี่ย เสียวครับต้องเบรก
ต้องเบรกด้วย
เอง ด้วยผสมเข้าไปนะครับแต่ว่าก็แล้วแต่เพื่อนๆใช้อะครับ
อ่า อ่า อ่า
อยากใช้แบบไหนก็คือมีให้เลือก แต่ว่าตอนนี้ที่เราขับอย่างเมื่อวานพี่แมนขับมาเนี่ย ก็ใช้แบบปกติ
อ่า อ่า
ไม่ไม่ได้มีการหน่วง มันก็
ว่าถ้าถ้ามาเร็วเนี่ยพี่ก็หน่วงด้วยหน่วงช่วยหน่วงช่วย
อ๋อหน่วงด้วยใช่ไหมอ๋อแต่คนนั่งไม่รู้สึกเลยนะครับพี่ที่เอ๋พูดนี่คือเอ๋ไม่รู้สึกกับการรถมีการแบบ
อ่า
มีการหน่วงมีอะไรอย่างนี้เลยนะครับปกติมากๆแป้นเบรกลงไปเองแล้วนะครับพี่เมื่อกี้เนี้ยแป้นเบรกลงไปแล้วนะครับ
อ่า เนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามาเงี้ยปุ๊บพี่เชนแล้ว อ๋อ อ๋อนี่ไงไฟไม่จะขึ้น
ใช่
ไฟแดงจะขึ้น
อ่า
นะครับ
มันจะมีไฟแดงเตือนว่าเราใกล้รถคันหน้าแป้นเบรกอ่ะ
ใกล้เกินไปแล้ว
ยุบลงไปแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้
อ่า
แล้วก็ แป้นเบรกเร็วกว่าเอ๋อะ
ก็คือมีระบบ Brake Assist นั่นเองนะครับ
ใช่มันเร็ว มันเร็วกว่า มันเร็วกว่าคนนะ
อ่า
คือเขาคิดแล้วอ่ะมันเริ่มรอ
มันมีเรดาร์อยู่ไง
ใช่
เรดาร์จับแล้วว่ารถข้างหน้าเอ้ยเข้ามาเบียดเราอะไรเงี้ย
นะครับ อาจจะเป็นอันนึงที่พี่ฉางไม่ถูกใจครับ อย่าให้เครื่องมือพวกนี้มาควบคุมเรา
ปิดให้หมด
<laughs> แต่มันมีส่วนช่วยครับมันมีส่วนช่วย
ปิดให้หมด
มันมีส่วนช่วย ใช้ให้เป็นครับ
อ่า
เรียนรู้ แล้วมันจะได้ประโยชน์นะ
ได้ อ่า
มีให้ใช้ต้องใช้ครับ
ได้ ครับนี่คือแสงนะครับที่เวลาเร่งเครื่องเต็มที่นะครับเป็นสีแดงวิ่งนะครับเหมือนวาร์ปใน อวกาศเลยนะครับ แหม เอาละครับตอนนี้ก็เรามาถึงสถานที่ชาร์จ ไฟนะครับก็คือ Elex นะครับ by อี แก ที เราอยู่กันที่พัทยานะครับนี่คือโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยานะครับ ตอนนี้เราก็นำเอาเจ้า EQS นะครับมาทั้งหมด กี่คันหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คันแล้วก็มีตัว S-Class Plug-in Hybrid อีกคันหนึ่งด้วยนะครับซึ่งตอนนี้มากันเยอะเหลือเกินแต่หัวชาร์จ ดี ซี มีอยู่หัวเดียว <laughs> นะฮะนอกนั้นเป็น เอ ซี
ครับม
เอ ซีนี่ก็เป็นเท่าไหร่
ี
ยี่สิบ เอซีเท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบสอง สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ไม่ไม่ของรถรถ
รับได้สิบเอ็ด
เบนซ์เราได้ได้สิบเอ็ดแต่ว่าตัวเนี้ยยี่ตัวตู้มันยี่สิบสอง
มันปล่อยยี่สิบสองแต่ว่ารับได้สิบเอ็ดก็จบสิบเอ็ด
รับได้สิบเอ็ดอ่า
ก็จบสิบเอ็ดก็สิบชั่วโมงชาร์จ
แล้ว ดี ซี อ่ะ
ดี ซี รับได้ร้อยรับได้สองร้อยแต่นี่ปล่อยที่ร้อย
เราได้สองร้อย
แต่แต่เห็นขึ้นยี่สิบ ยี่สิบสองเอง
ยี่สิบยี่สิบสองก็อยู่ที่ไฟเขาแล้วล่ะ
อยู่ที่ไฟ
เออ
อ่าอยู่ที่ไฟเขาแล้วล่ะแต่ว่า
เราไปดึงไฟเนี่ยเขาตั้งอยู่เนี่ย
ตอนนี้โรงพยาบาลนี้ <laughs> ไม่มีไฟโรงพยาบาลแต่เลยกำลังสลัว
ดับ
มันจะดีไปเนี่ย
ผ่าตัดอยู่นี่
นี่ของอีเล็กนะแต่นี่ของการไฟฟ้านะ
จับให้
ครับ
อ่า
นี่ใบอีแกตนะไฟเขาก็ต้องนั่นอยู่แต่ผมว่าเขากำลังอยู่ระหว่างการเซตตัวตอนแรกแหละ
อืม ใช้เวลาเท่าไหร่ใช่
ถ้า ดี ซี นะครับปล่อยร้อยก็สองก็หนึ่งชั่วโมงหน่อยๆ
หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงถ้าเป็นศูนย์เลยนะเพราะมันร้อยกิโลวัตต์ใช่ไหมร้อยแปดกิโลวัตต์
อ่า ครับ
ถ้าปล่อยร้อยแต่นี้ถ้าชาร์จจริงๆก็ชั่วโมงครึ่ง
แปดสิบอ่ะถ้าแปดสิบ
ศูนย์ถึงแปดสิบก็ครึ่งชั่วโมงกว่าๆก็มาแล้วครับครับผมมามา
ครึ่งชั่วโมง
อืม
แล้วศูนย์ถึงแปดสิบก็เข้ามาได้แล้วนี่คืออีกหนึ่งเขาเรียกอะไรอีกหนึ่ง feeling ของการใช้รถไฟฟ้า
อ่า
มันไม่เหมือนน้ำมันที่ชาร์จปุ๊บห้านาทีสิบนาทีแล้วก็ไปแต่เนี่ยต้องรอครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งการวางแผนด้วยแล้วก็สถานที่ชาร์จมันก็ไม่ได้สว่างไสวเหมือนกับ
ใช่ เติมปุ๊บ ไปได้ อ่า
อืม
ปั๊มน้ำมัน
อ่า
ในทุกในบางที่อ่าไม่ได้บอกว่าไม่ดีหมดอ่าบางเนี่ยอย่างเงี้ยนี่ขนาดอยู่กับโรงพยาบาลนะ
ใช่ที่มืดเลย อ่า
ยังดูเงียบๆยังดูเปลี่ยวๆดูสยองสยองอยู่เหมือนกันนะ
อ่า
แล้วถ้าเรามาคนเดียว
ไม่คืนมาจอดนี่นะหนึ่งชั่วโมงนั่งรอในโรงพยาบาลแปลกว่ะ
เออ
<laughs> คือโอเคเว้ยนั่งรอได้แต่นั่งรอในโรงพยาบาลชั่วโมงอ่ะ
เออ รถมาอีกแล้วเอ็มระวัง
มันมันหลอนเหมือนกันนะเนี่ยแหละครับนี่คือจุดเขาเรียกข้อด้อยนะเป็นข้อจำกัดของรถไฟฟ้า
อืม
ที่วันนี้ก็ต้องปรับตัวกันไป เนี่ยตอนแรกเนี่ยเขายังนึกว่าเจ็ดร้อยโลเนี่ยเอาอยู่
เนี่ย อ่า
ใช่ไหมเจ็ดร้อยโลไปกลับไม่ต้องเติม
อ่า
พอหวดกันจริงๆเนี่ยสี่ร้อยโลสี่ร้อยห้าสิบโลเพราะมันขับสนุก
อ่ากดมันเลย
มันก็เลยอ่ามันกดมันมันก็เลยเนี่ย range ระยะทางก็หายไป
อ่ะเอาครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการชาร์จนะครับ
อืม
ได้พี่
เป็นยังไงบ้างหมายถึงว่ารถมาถึง
นี่ครับมันจะเป็นแอปอย่างเงี้ยครับ
เป็นแอป
ไม่
มาถึงเราก็กดเข้าไปตรงนี้พี่เนี่ยครับ
ฮะ
ไปเป็นสแกนครับที่หน้าตู้นะครับ กดสแกน คิว อาร์ code
สแกน คิว อาร์ code
แล้วก็เอาสายไปเสียบที่รถ
สายเสียบที่รถ
มันจะขึ้น status ครับ
อ่า
ว่าเป็นสีส้มกำลัง
อ่า
ผสานกันอยู่
อ๋อ
มันจะขึ้นหนึ่งนาทีครับ
อืม
ใช้เวลาหนึ่งนาที
ก็คือใช่ประประมาณนะมันขึ้นประมาณครับจริงๆก็ไม่ถึงหรอกครับประมาณนักยี่สิบวิบางทีเขาเจอก็คือคือก็ได้เลยครับ
อ่า อ่า อ่า
อ่าก็คือกดสแกน คิว อาร์ code ปุ๊บใช่ไหมครับ ถ้ามันที่รถได้ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าหน้านี้เลยครับ
อันนี้
ใช่ครับ
ก็แสดงสถานะเลย
ใช่ครับว่าตอนนี้รถที่ชาร์จอยู่ใช่ครับ
ตอนนี้เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
แต่ถ้าเต็มปุ๊บในแอปเขาจะเตือนนะครับ
อ่า
ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเต็มแล้วอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อ่า แต่ถ้าเราต้องการนั่งในรถเปิดแอร์
ได้นี่
ผมว่าได้พี่
เออ
ดู
ได้เพราะเมื่อกี้ที่ผมลองก็ได้พี่
เออเออ เออ EQS
ได้เหมือนกัน
ใช่
ทำได้ครับ
ใช่ครับผมลองเมื่อกี้ก็ได้พี่
อ่า
มันจะมีบางยี่ห้อทำไม่ได้
อ่า อ่า
ใช่ครับ
อ่าแต่ว่า Mercedes-Benz ทำได้ครับพี่
แต่เมื่อกี้เราไปดูที่ตู้นะมีไอร้อนออกมานะ
เจอ ใช่ออกข้างๆตู้อะครับ
อ่าถูกครับพี่
เออ
ใช่ครับ
รถไงก็นอนในรถไป
อ่าพี่หนุ่มว่าไง
เออมาพี่เห็นทริปนี้พี่ก็
พี่หนุ่มว่าไง
กลัวอะไรก็ชาร์จ
เตรียมหมอนมาแล้วนี่
ชาร์จไปก็นอนในรถไปจะกลัวอะไร
เอ อ
เตรียมหมอนมาเรียบร้อย
เออ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ยี่ห้ออะไร
โอมาสแนะนำเลยฮะต้องไปซื้อนะ
โอ้โห
ต้องไปซื้อ
ครับยี่ห้อนี้ดีมากหมอนนุ่ม
ต้องรุ่นรุ่นเดียวด้วยรุ่นพี่ด้วย
เนียน
รุ่นสำหรับนอนในรถไฟฟ้า
ครับ แต่เห็นราคาแล้วผมก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
หายใจลึกเหมือนกันนะ
โฆษณาเข้าโฆษณาเข้า
โอ้โหหายใจลึกเหมือนกันนะ
ใบเท่าไหร่
ใบละหมื่นกว่า
โอ้โห
ถ้าถ้าอืม
ใบเมื่อกี้เนี้ยนะ โอ้โห
ถ้าถ้าตัวท็อปนี่สี่หมื่นกว่า
โอ้
หมอนใบหนึ่ง
มัน มันทำอะไรได้บ้างครับพี่ช่วยบอกสรรพคุณ
นึกว่าที่นอน
นอนเอาไว้นอนแต่มันสบายจริง
ไม่ ยู เอส
สำหรับคลิปของพี่
คืนนี้ ครับ
ใช่ไหมจะนอนในรถอีกแล้ว
ใช่ครับ ครับ
จะนอนในรถนะครับ
ชีวิต
งั้นเราก็สบาย
แล้วไม่นอนวันนี้
โรงแรมดีดีไม่นอน
ไม่นอน
กูมันนอนในรถซะอย่างนั้น
นอนในรถ
งั้นเราสบายใจแล้วพี่
ครับ
มีคันหนึ่งอ่ะอยู่ เอ ซี ไป <laughs> ให้พี่หนุ่ม
เนี่ยนอนเฝ้าเลย
พี่หนุ่มตื่นอีกทีตีสามค่อยขับรถกลับโรงแรม
ใช่ เฮ้ยแต่มันนอนได้จริงๆนะนอนได้นอนได้นอนได้
อ่า เพราะเบนซ์ ทำให้สามารถที่จะ อะไรพี่เปิดแอร์ได้ทั้งคืนใช่ไหม
เปิดแอร์ได้ทั้งคืนใช่แต่ว่าจะก็จะมีเสียงของการเดินระบบไฟ
อืม
อ่า
ที่มันทำงานอยู่อูดอาดอูดอาดมีแบบคู
อ่า
อ่า
คาอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้างเล็กๆ
อืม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 
อาจจะรำคาญหน่อย
น้อยๆแต่ถ้าง่วงก็หลับครับ
อ่า
อ่าผมอะยาวนะ
อ่าอ่า
เบียร์ก็ก็หลับอยู่แล้ว
โอ้ยคราวที่แล้วผมหลับม้วนเดียวเลยนะยาวเลยอะ
อ่าอ่า
ตั้งแต่ เที่ยงคืนกว่าๆจนหกโมงหกโมงครึ่งได้
เออ
ครับ
ไปนอนที่ไหนเขาวที่แล้ว
นอนในบ้านตัวเอง
อาจจะ
ในบ้านตัวเองเอารถจอดในบ้านกลัวเหมือนกันครับกลัวนะครับ
โดนกลัวโดนปล้น
กลัวโดนปล้นนะอยู่ดีๆเราไปนอนแบบที่ไหนที่เราไม่รู้จักตามปั๊มอะไร
ตามปั๊มตามไหนเออเสียว
อืมอืม
เงี้ยเรา
นะ
อืมอืม
ยาวมันทุบกระจกเราได้นะ
เออไม่ทุบกระจกมาซวยเลยนะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็นอนถ้าตั้งแคมป์ก็อยู่ในจุดที่ปลอดภัย
อืมอืมอืม
อ่าที่ปลอดภัย
นิดนึงแต่ให้รู้ไว้ว่ารถเนี่ยเราสามารถตั้งแคมป์นอนได้มันก็จะไม่หมดถึงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะมีค่า
อ่า
safety factor ที่เขาซ่อนเอาไว้เพื่อป้องกันว่าเวลากรณีที่เราขับไปแล้วจนแบตหมดถ้าหมดศูนย์เลยจริงๆเนี่ยแบตมันจะเสื่อมเราต้องทิ้งแบตลูกนั้นทิ้งไปเลย แต่มันจะไม่หมดจริง
อ่า
มันจะยังเหลือค่าเพื่อรักษาให้เซลล์ในแบตเตอรี่เนี่ยมันยังมีชีวิตอยู่ได้
เดี๋ยว ได้
ครับ
แต่ถ้าเราทิ้งไว้โดยที่ไม่ทำอะไรมันเลยไม่กลับไปชาร์จมันแบบทิ้งเป็นเดือนอย่างเงี้ย
อ่า
เซลล์ตายนะ
เดี๋ยวไป
อืม
อันนั้นเปลี่ยนหมดเลยนะอันนั้นื
อ ม
อันนั้นช่วยอะไรไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้น
อ่า
วิธีการรักษาแบตที่ดีที่สุดก็คือชาร์จมันบ่อย
ชาร์จ
อืม
ๆครับชาร์จทุกวันอย่าอย่าให้มันหมดพยายามใช้ให้มันเหลือแบบอาจจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปชาร์จชาร์จอาจจะไม่ต้องเต็มร้อย
อืม
อยู่สักแปดสิบกว่าอะไรประมาณนี้คืออยู่ครึ่งครึ่งกลางๆไว้อยู่ประมาณนี้เดินทางสายกลางเดินทางสมดุลไว้แบตจะค่อนข้างใช้งานได้นาน
ใช้ได้นาน
อืม
ครับ
คืนนี้ก็ขอให้พี่นอนหลับฝันดีนะครับพี่
ครับผม
ครับครับ
หวังเช่นนั้น
แต่จะนอน
<laughs>
ยังไม่รู้เป็นไง
เดี๋ยว
โรงพยาบาลเนี่ยนะ
ไม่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 เดี๋ยวกลับเดี๋ยวไป
เดี๋ยว กลับไปโรงแรมที่เราเนี่ยเออ
ที่โรงแรมที่โรงแรมกลับไปที่โรงแรม
เอาละครับแม่เรียบร้อย
ครับ สวัสดีครับพี่แมนครับ
ขับมาจากกรุงเทพนะมา
ฮะ เป็นยังไงบ้างครับพี่แมน
โอ้โห
<laughs>
เรียกว่าก็มีทั้งชอบและไม่ชอบ
อ่าครับ
ยังมีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะชอบ เพราะว่ามันขับสบายมาก
ครับ ฮะ
หนึ่งมันเงียบมากๆนะ
อ๋อครับผม
ด้วยระบบ Aerodynamic นี่ถือว่าเหนือชั้น
ครับ
ซึ่งเห็นบอกว่าค่า ซี ดี เท่าไหร่
ศูนย์จุดสองศูนย์ ซี ดี
ศูนย์จุดสองศูนย์
ก็เป็น World Best Record ไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เป็นรถที่มีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานดีที่สุดในโลก
ดีที่สุดในโลกซึ่งวันนี้ได้พิสูจน์แล้ว
ครับ ฮะ ครับ
ขับจริง
ฮะ
ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ ฮะ
เสียงลมนี่มัน
เก็บเงียบหมดเลย
เก็บ เงียบมากนะครับ
ใช่ครับ
คือนี่ติดใจเลย
ฮะ
ซึ่งรถคันนี้ก็เป็นไฟฟ้าด้วย ก็ยิ่งเงียบเข้าไปใหญ่
ครับอีกจุดหนึ่งที่น่าสังเกตก็คือเวลาวิ่งที่ความเร็วสูงอะนะฮะด้วย
นะครับ
Aerodynamic เนี่ยที่เขาสร้างแรง downforce ที่กด
อ่า
เยอะ
ฮะ
ตามความเร็วที่ใช้อยู่รวมถึงใช้แรงลมเนี่ยในการสร้างเนี่ยทำให้รถเนี่ยนิ่งขึ้นนะครับอยู่ในความเร็วสูงเนี่ยมีการเก็บอาการได้นิ่งขึ้นนะครับตัวรถเนี่ยเขาเรียกว่า
ใช่ ใช่
firm กระชับ
ฮะ
แล้วก็คมเวลาเข้าโค้งมากๆครับ
อ่ารู้สึกได้เลยอ่ะ
ใช่ครับ
ว่าร
ฮะ
ถคันนี้มันลื่นลมจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วก็มีผลต่อการประหยัดพลังงานด้วย
พลังงาน
ข้อตินิดนึงพอขับกลางวัน โอ้โห แสง แยงตามาก พระอาทิตย์ตอนบ่ายสาม
ครับ
มันแยงตาพี่
ก็คือสะท้อนกับตัวกระจกหน้าจอเข้ามา
สะท้อนเต็มๆนะครับสำหรับคนที่อยากได้
ครับ ครับ
นะครับ วันนี้มีให้ดูสีจริงๆ
ฮะ
เห็นจริงๆ มีทั้งหมดกี่สีนะ
จริงๆมีห้าสีครับ
ห้าสี
ก็จะมีสีขาวที่เห็นเนี่ยจะเป็น Polar White อันนี้สีบรอนซ์เงินใหม่ซึ่งตัวนี้เนี่ยถูกเปิดตัวในตัว E-Class แล้วก็เป็นสี
อ่า
High Tech Silver
High Tech Silver
นะฮะเป็นสีบรอนซ์ใหม่นะครับ
สีใหม่
แล้วก็สีดำ Obsidian Black นะครับ แล้วก็สีน้ำเงิน
อ่า
Nordic Blue แล้วก็สีเทา Graphite Grey
กราไฟเก๋
ครับมีให้เลือกทั้งหมดห้าสี
อ่า
ครับ
สีอะไรฮิตที่สุด
ตอนนี้สีที่ฮิตที่สุดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเจ้า High Tech Silver แล้วก็เจ้า
High Tech Silver
Nordic Blue ฮิตมากๆเลยตอนนี้
กับน้ำเงินอ่ายอดจองเป็นไงบ้าง ความสนใจของ
ตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงระดับความสนใจของลูกค้า
ลูกค้า
EQS เนี่ยถือว่าได้ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆตั้งแต่เวอร์ชันที่เป็น
อ่า
สี่ห้าศูนย์ มาแล้ว แต่ว่าด้วยความที่ สี่ห้าศูนย์ ตอนนั้นเนี่ยรถในเวอร์ชันนำเข้าเรามีไม่เพียงพอต่อความต้องการลูกค้า
อืม อ่า
ดังนั้นเนี่ยในเดือนนี้เลยเนี่ยลูกค้าที่จองไว้แล้วช่วงแรกๆเนี่ย
ลงชื่อไว้แล้ว
ลงชื่อไว้แล้วเนี่ยก็คือรับรถกันได้เลยภายในช่วงเดือนนี้ที่เอ่อ book ไว้ก่อนล่วงหน้า
อ๋อ อ่า
หรือลูกค้าที่จองคิวของเจ้า
อ่า
สี่ห้าศูนย์ plus ไว้เนี่ยไม่ได้รถเสิร์ฟเนี่ยก็จะมาสวิชมาเป็นตัว ห้าร้อย
อ๋อเป็นห้าร้อยนะครับ
ครับ
ตอนนั้นราคา สี่ห้าศูนย์ plus เท่าไหร่
ตอนนั้นอยู่ที่ แปดล้านห้าแสนเจ็ด
<laughs> แพง
ก็ต้องในเรื่องของนำเข้าพี่แมนเพราะว่านำเข้าด้วยแล้วก็ด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่เราใส่มาให้เต็มที่เลยนะขนาดนั้นไม่ว่าจะเป็น
นำเข้านำเข้าแพง ใช่
Hyper Screen Digital Light อะไรเนี่ยก็ทำให้ราคาก็จะอยู่ที่
อ่า
แปดล้านห้าครับ
คันนี้นะครับ
ครับ
รุ่น
ทั้งทั้งหมดเลยนี่ตอนนี้ที่โชว์อยู่
performance กว่านะครับแล้วก็
ครับ
ออปชั่นมากกว่า อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ
เจ็ดล้านเก้าแสนบาทครับ
เจ็ดล้านเก้าแสนบาทประหยัดไปเยอะนะครับ
ใช่ครับ ครับ
เพราะว่าเราประกอบในประเทศ
ใช่ครับแล้วก็เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวณปัจจุบันตอนนี้ที่เป็นรถไฟฟ้า
นะ
บี อี วี ที่ประกอบในประเทศครับ
นี่นะครับ
ฮะ
ใครสนใจนะครับก็ สามารถไปชมรถได้
ครับ ได้ครับ
ที่ไหน
ตัวแทนจำหน่าย Mercedes-EQ อย่างเป็นทางการทั้ง สี่ เจ้า
มีแค่สี่เจ้า
ครับไม่ว่าจะเป็นอ่า Benz บี
มีอะไรบ้าง
เค Group นะครับ
บีเค
แล้วก็ ที ที ซี นะครับ Primus
ทีที ซี Primus
แล้วก็เบนซ์พระรามสาม
เป็นพระรามสาม
ครับ
นะครับ
ฮะ
แต่ถ้าที่อื่นไม่มีใช่ไหม
ที่อื่นก็จะไม่มีให้โชว์ครับเพราะว่าเนื่องด้วยว่ารถ
ไม่มี
อี คิว เนี่ยจำเป็นจะต้องได้รับการดูแลที่ในอีกหนึ่งรูปแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนกับรถยนต์แบบธรรมดาทั่วไป
อ่า อ่า
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอัปเดตซอฟต์แวร์เรื่องของระบบไฟฟ้าต่างๆเนี่ย
อ่า
เราก็จะคัดเลือกนะครับ dealer ที่เรียกได้ว่ามีความเชี่ยวชาญแล้วก็ผ่าน qualify ในการที่จะเป็นผู้จำหน่ายรถยนต์ Mercedes-EQ อย่างเป็นทางการครับ
อ๋อการ ดูแลรักษาเนี่ย
ครับ
มันเหมือนรถน้ำมันไหม
โอ้โหอันนี้สำคัญมากไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนเลย
เพราะว่าเราไม่มีของเหลวเรียกได้ว่าตัดของเหลวออกไปแทบจะเกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้พี่แมนเราไม่มีน้ำมันเกียร์
อ่า
เราไม่มีน้ำมันเครื่อง
ไม่มีใช่
เราไม่มีระบบอินเตอร์อะไรต่างๆไม่มีแล้วดังนั้นของเหลวในรถเนี่ยเราเหลือเพียงแค่น้ำมันเบรกแล้วก็เกี่ยวกับพวกระบบ coolant
อ่า เราต้องเข้าไป ทุกหมื่นกิโลหรืออะไรเหมือนกันไหมไม่เข้า
ไม่เลย
เข้าทุกทุกเมื่อไหร่
ก็ถ้าตาม guideline เนี่ยก็จะอย่างแรกขึ้นอยู่กับซอฟต์แวร์ก่อนนะครับถ้าเป็นซอฟต์แวร์ใหญ่อาจจะต้องเอาเข้าไปเสียบอัปเดตแต่ถ้าสมมติว่าจริงๆแล้วก็จะเป็นพวกผ้าเบรกแหละ
อ่า อ๋อ อ่า
ผ้าเบรกจานเบรกหรือยางซึ่งยางเนี่ยก็ถ้าแนะนำนะครับก็จะอยู่ประมาณสักสองปีเป็นอย่างน้อยนะครับในการเข้าไปเปลี่ยนยางซึ่งยางก็จะเป็นยางเฉพาะของรถอี
เบรก อ่า อ่า อย่างเฉพาะ
คิวก็จำเป็นจะต้องให้ได้รับการดูแลอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัว
อ่า
service ต่างๆส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง cosmetic มากกว่า
อ๋อ
ครับ
นะใครสนใจนะครับก็สามารถไปชมกันได้ที่โชว์รูมทั้งสี่แห่งที่กล่าวไปแล้วนะครับ
ครับ ได้เลยครับ ใช่ครับ ฮะ
ส่วนนี้ก็ขอขอบคุณน้องกายนะครับที่มาให้ความรู้กันทุกครั้งเลย
ขอบคุณมากครับ ฮะ ครับ
นะฮะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับส่วนนี้ผมน้องกายและพี่เอ๋ต้องขอลาไปก่อนครับพบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ